ร้านนี้เป็นแต่นั่งนะเท่าเนาะ นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่เท่า เออว่ะโอกาสหน้าฟ้าใหม่
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่แจงสาวบ้านป่านะคะ คลิปนี้แจงก็จะพาท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆนะคะ กลับมาที่กรุงเทพแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นะคะ วันนั้นเนาะแจงก็ได้ไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ แล้วก็ได้ผ่านสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมนะคะ แล้วก็บริเวณด้านนอกของวัดพระแก้วและพระราชวังจำกันได้ไหมเอ่ยนะคะ วันนั้นนี่คือบรรยากาศท้องฟ้าเป็นใจมากนะคะพี่ๆเพื่อนจ๋าเป็นคลิปที่ประทับใจแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็ข้างหน้ากระทรวงกลาโหมนะคะ My friend, this is a Ministry of the Friends and I gonna show you. Wow, this is the temple of the Emerald Buddha and the Grand Palace. So beautiful, huh, my friends? ค่ะพี่พินเพื่อนค่ะ พี่พินเพื่อนก็จะได้เห็นศาลหลักเมืองที่แจงได้ไป ไหว้นะคะ แจงมีความรู้สึกนะคะ ตอนที่แจง ลงจากเครื่องบินเนาะความรู้สึกตอนนั้นคือบอกแจงว่า แจงอยากจะ มาไหว้ศาลหลักเมืองแจงก็ทำตามความรู้สึกของแจง แล้วนะคะพี่พินเพื่อนจ๋าเป็นอะไรที่ อิ่มใจ อิ่มอกอิ่มใจนะคะ ที่นี่ก็คือข้างในของศาลหลักเมืองเนาะเอาละค่ะจากที่แจงได้ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แจงก็จะพาพี่ๆไปที่ซอยรามบุตรี ที่ติดกับถนนข้าวสารนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋า
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ แจงทำบุญเสร็จก็มานี่เลยถึงถนนข้าวสารนะคะ อีกซอยหนึ่งนะคะ บรรยากาศ น่านั่งมากเลยก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยมา ประมาณนี้เลยค่ะ กะว่าจะมานั่งหาอะไร ดื่มแก้ร้อนนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากเลย เนี่ยแจงชอบร้านนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยแจงชอบร้านนี้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนี่ยแจงชอบร้านนี้นะคะ
เพื่อนๆคะที่นี่ก็เป็นซอยรามบุตรีนะคะโอ้วันนั้นฝรั่งเยอะเลยนะคะก็เป็นอะไรที่ดีใจค่ะได้กลับมาอีกครั้งเพราะว่าช่วงที่ว่าแจงอยู่ที่เมืองไทยนะแจงก็มาที่นี่เรื่อยๆนะคะส่วนถนนข้าวสารก็นานๆไปทีค่ะชอบซอยนี้มากกว่านะคะซึ่งซอยนี้เนี่ยจะยาวไปถึงฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ ค่ะซอยนี้เนี่ยสามารถเดินทะลุจากถนนข้าวสารได้นะคะ
เดี๋ยวถามเขาขอแป๊บหนึ่ง เขาเฮ็ดงานก่อน นี่นะคะ นี่ละเถานางซนนี่ละเถานางไปก็ได้ ร้านนี้บ่สัน ตัวนางถาเฮามาเขาเดี๋ยวนี่นะคะ ประมาณนี้หรือว่าร้านนี้ หรือว่าร้านนี้
แดดมันสิส่องบ่ไปนั่งข้างในก็ได้แดด
นี่นะคะ ประมาณนี้แหละ
มันโล่งๆ
โอเค นี่เลยนะคะเอาละค่ะจะไปหาที่นั่งแล้วนะคะสรุปเรานั่งร้านนี้กันนะคะ โอ้ยมีอะไรให้ กินบ้างเนาะเริ่มหิวแล้วนะคะ
แดดมันไม่ส่องใช่ไหมไม่ถึงใช่ไหม
เอาเป็นยังเผาเดี๋ยวค่อยๆอันนี้
ค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะหลังจากที่เราได้นั่งพักนะคะแล้วก็ได้ทานข้าวได้ดื่มอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กำลังจะเดินทางนะคะกลับบ้านเนาะก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากนะคะพี่ๆเพื่อนค่ะเป็นไงบ้างคะชอบไหมนะคะ คนไทยส่วนมากก็จะรู้จักถนนข้าวสารเนาะแต่ซอยรามบุตรีนี่แจงก็ไม่แน่ใจว่าจะรู้จักกันมากน้อยแค่ไหนเนาะนี่แหละค่ะก็เป็นบรรยากาศที่แจงสาวบ้านป่าเอามาฝากนะคะทุกคนถ้าชอบสไตล์แบบนี้นะคะฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแจงด้วยนะคะก็ได้ไป สมที่ อยากจะไปแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนจ๋าเอาไว้โอกาสหน้าแจงชอบร้านนี้มากเลยนะคะ ค่ะอนาคตข้างหน้าถ้าแจงมีโอกาสได้กลับ ไปที่เมืองไทยนะคะแจงก็อยากจะไป นั่งที่ร้านนี้นะคะเพราะว่าบรรยากาศน่านั่งเนาะแจงชอบสไตล์แบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนจ๋าเอาละค่ะแจงก็จะให้พี่ๆเพื่อนนะคะได้เห็น บรรยากาศของซอยรามบุตรีไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะปิดคลิปด้วยบริเวณ สนามหลวงนะคะ ที่ใกล้กับศาลหลักเมืองนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ด้วยรักและขอบคุณไปแล้วนะคะ Thank you all for watching, my friends. Thank you so much. See you next time. Bye bye.